นะครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วง Invest Now ครับลงทุนวันนี้โอกาสดีสร้างได้ครับ ถือว่าเดือนนี้เป็นเทปแรกเลยครับแขกรับเชิญก็ต้องพิเศษหน่อยครับ คือพี่ต้ากวินจากเว็บไซต์ AomMoney นั่นเองครับผมสวัสดีครับพี่ต้าคร
สวัสดีครัับ
บ ถือเป็นเทปแรกเลยครับพี่ต้าในโครงการของตลาดหลักทรัพย์
ครับโอ้เป็นเกียรติอย่างมาก
ชื่อว่า Invest Now
Invest Now
ก็ต้องเมื่อกี้แอบจะขอพี่ต้าเปลี่ยนชุด
ครับ นี่เป็นชุดใหม่เหมือน
เป็นชุด Invest Now ใช่
กัน ครับ
เลยอย่าว่าเป็นจริงแล้วเป็นโครงการที่พยายามจะเชิญชวนทุกคนแหละให้มาเริ่มลงทุน
ครับ ครับ
วันนี้เลยเพื่อจะมีอนาคตที่สดใส
ต้องเริ่มเลยเนาะ ถ้าเกิดไม่เริ่มตอนนี้ไม่รู้จะเริ่มกันตรงไหน
ใช่ ใช่ครับผมแล้วจริงๆแล้วว่าก็เลยคิดว่าเราจะชวนใครมาดีเป็นเทปแรก
ครับ ครับ ครับ
ก็นึกๆกันไปกับทีมงานก็บอกว่าต้องเป็นพี่ต้านี่แหละ
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ
แต่ซึ่งแล้วท่านผู้ชมก็ต้องรู้ว่าพอพูดถึงพี่ต้าจากเว็บไซต์ AomMoney เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องนึกถึงภาพ DCA
ครับ
ที่มันคู่กันมา
การออมหุ้น การออมเงินหรือว่าการต่อยอดไปในเรื่องทรัพย์สินอื่นๆครับ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ หรือ DCA จริงๆเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นวิทยายุทธหลักเลยมั้งของพี่ต้าที่เป็นเหมือน
ครับ ครับใช่ครับ
Dollar Cost Average
ครับผมถูกต้องครับ
ก็คือว่าทยอยลงไปเรื่อยๆทุกๆครับ
ทยอยซื้อรายเดือนแต่ก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็รายไตรมาส บางคนก็รายปี
อืม
แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคน
ราย3 ปีเลยได้ไหมพี่
อันนั้นก็อาจจะนานนิดนึงนะครับ ราย3ปีเดี๋ยว10ปีลง3ครั้ง
เอา3 ครั้งแบบพี่ผมไม่ค่อยมีเงินเก็บอะไรเงี้ย
ครับ ก็ต้องเริ่มเก็บกันก่อนเนาะ
ได้ครับก็เลยว่าหัวข้อหรือในวันนี้
ครับ
จริงๆพี่ต้าอยู่กับต้องบอกผู้ชมวันนึงว่าพี่ต้าจะอยู่กับเพชรเนี่ยตลอดทั้งเดือนนี้
ครับ ครับผม
ครับผมก็หัวข้อในวันนี้ก็คือว่า
ครับ
พูดถึง DCA เนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ครับ
ในสภาวะหุ้นตอนนี้ที่มันเป็น Side Way ซึ่ง
ครับ
มันก็ จะเหมือนขึ้นก็ไม่ขึ้น
ครับ
จะเหมือนลงก็ไม่ลง มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงกลางนี่แหละอยู่ในกรอบแคบๆแบบเนี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์แบบเนี้ย มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า
คำถามแรกเลยคิดว่าการที่เราลงทุนเนี่ย
ครับ
เราดูเรื่องราคาหรือตัวธุรกิจ นี่คือคำถามแรกก่อนนะ
อืม ครับ
ดูราคาหรือธุรกิจ อ่ะ ลองตอบดู
ถ้าเป็นผมสาย
ครับ
VI แท้หรือไม่รู้
ครับ
<laughs> ผมก็ต้องดูธุรกิจเป็นหลัก
ดูธุรกิจเป็นหลัก
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดธุรกิจมันดีในอนาคตนะครับ
ครับ
แต่การลงทุนเนี่ย สภาวะมันไม่แน่ใจจะลงดีหรือไม่ลงดี คิดว่าความสัมพันธ์มันอาจจะผันผวน หรือว่าอาจจะตรงข้ามกันก็ได้ไหม
อืม
ในเรื่องของราคากับตัวธุรกิจ
บางทีมันอาจจะไม่ได้ไปทางเดียวกัน
บางทีอาจจะไม่ได้ไปทางเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเรามองธุรกิจเนี่ย แล้วเราเห็นว่าธุรกิจตัวนึงเนี่ยอาจจะมีสภาวะการลงทุนที่ ดี หรืออาจจะมีการไม่ดีบ้างในบางเวลาในช่วงที่ธุรกิจเขาอาจจะถูกผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่เรารู้ว่าพื้นฐานมันดีเนี่ย
ครับ
อยากซื้อไหม
อืม
มองวันนี้ เดี๋ยวมองอนาคตมันอาจจะมีโอกาสเติบโตขึ้น ซื้อไม่ซื้อ
อืม เหมือนลองหลับตานึกว่าเอ้ยบริษัทที่ผมสมมติผมสนใจบริษัท
ครับ
A
ครับ
มองออกไปว่าสภาวะสมมุติตอนนี้อาจจะมีเหมือนข่าวร้ายเยอะนิดนึง
ข่าวร้ายในโลกนี้มีอะไรนะ อังกฤษออกจาก EU มีอะไรเต็มไปหมดเลย
เออมี Brexit นู่นนี่นั่นมีเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย
ครับ แล้วราคาตกบางทีผมก็นั่งสงสัยนะทำไมถึงตกอะ
อืม
ตลาดหุ้นอังกฤษเกี่ยวอะไรกับเราขนาดนั้นหรอหรือว่าแบบเอ๊ะหรือว่าหุ้นเราไป
เออ
<laughs> หุ้นที่เราลงทุนมันไปจดทะเบียนในประเทศอังกฤษหรือเปล่าทำไมถึงตกกันจัง
เออเฮ้ยทีนี้มัน listed ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วประเทศไทยก็ไม่ได้อยู่ในสหภาพยูโรหรือเปล่า
ไม่ได้อยู่มันคืออารมณ์ถูกไหม
<laughs> ฮะ
พออารมณ์เนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่าเอ๊ะจะซื้อหุ้นดีหรือขายหุ้นดีมันก็เกิดการซื้อขายและเกิดความผันผวนแต่ถามว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวธุรกิจหรือเปล่า
อืม
อันเนี้ยต้องดูกันยาวๆถูกไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเราดูยาวๆแล้วธุรกิจมันน่าสนใจควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ
ก็ควรจะซื้อนะ
ก็ควรจะซื้อใช่ไหมครับ
อืม
แต่คราวนี้มันก็จะกลับมาถามว่าเราซื้อราคาไหน
อืม
ในเมื่อถ้ามันขึ้นเราก็ไม่แน่ใจจะขึ้นอีกหรือเปล่าจะลงก็ไม่รู้จะลงอีกหรือเปล่า
ใช่ ใช่
เนี่ยแหละมันคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดแล้วในการลงทุนด้วย DCA
อืมทำไมครับยังไงยังไง
เพราะเราไม่รู้ไงว่าราคาไหนที่ดีที่สุดทยอยซื้อไปช่วงลงได้หุ้นเยอะขึ้น
อ๋อ ครับ อืม
โอเคถ้ามันลงอีกดีไหม
ก็ดีนะก็ได้เก็บหุ้นเยอะขึ้น
ก็ดีถูกไหม ก็ได้เก็บหุ้นนะใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมันขึ้นล่ะ
ครับ
เอ๊ะไม่รู้มันจะขึ้นอีกไหมบาง
เอาขึ้นก็ดีก็ได้ cap gain หรืออะไรก็แล้วแต่
ก็ได้ cap gain แต่ถ้าเกิดเราลงทุน ระยะสั้นอย่างเงี้ยเราอาจจะบอกว่าโอ๊ยขึ้นไม่ดีเลยน่าจะลงอีกใช่ไหมแต่ในระยะยาวเนี่ย
อืม
มันจะต้องขึ้นตามปัจจัยอยู่แล้วถ้าเกิดหุ้นนั้นมันดีนะ
ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดหุ้นมันมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วราคามันลงเรื่อยๆ
อืม
สักวันหนึ่งคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหุ้นตัวนี้ไม่มีใครสนใจมันมีอะไรหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดมันมีโอกาสเติบโตได้จริงโอ้เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเต็มถูกไหม
อืม เดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาสนับสนุนความคิดนี้เอง
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
แล้วอย่างยกตัวอย่างถึงพี่ต้าช่วยยกตัวอย่างของตัวเองได้ไหม
ครับ
ว่าแบบตอนนั้นที่ พี่ต้าลง DCA อะ
ครับ
สภาวะตอนเริ่มแรกที่พี่ต้าลงทุนเนี่ยตอนนั้น
จะบอกว่าช่วงนั้นนะเกิดในช่วง วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เลย
อืม
วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยหุ้นลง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 
หนักกว่า sideway อีกนะ
หนักกว่า sideway ครับลงตลอด
<laughs> ครับ
แล้วหุ้นก็ราคาลงตลอดนะครับตอนนั้นเนี่ยภาวะเศรษฐกิจเรามองไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ครับ
แต่ตัวพื้นฐานเรามองว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราเดินไปเอ้ายังมีคนใช้บริการเนาะมันต้องมีกำไรสิหรือกำไรตอนนี้มันอาจจะไม่ดีนัก
อืม อืม ครับ
ในช่วงเศรษฐกิจขาลงนะครับคนยังประหยัดกันอยู่แต่ถ้าเกิดมันกลับมาดีช่วงที่เราสะสมได้นะจะเป็นช่วงที่ราคาต่ำมาก
อืม แล้วตอนนั้นขอถามนิดนึงว่าตอนที่เศรษฐกิจมันเกิดวิกฤตตอนนั้นน่ะพี่ต้าเริ่ม
นะ ครับ
DCA ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วยังยึดมั่นกับหลักการนี้ไหมว่าตอนลงแล้วพี่ต้าก็ยังลงเขาเรียกว่า
ครับ
DCA ขาลงก็ยังลงไหม
เรียกบางคนก็บอกว่าถัวเฉลี่ยขาลงกล้าทำไปได้ยังไงเราทำบนเหตุผลไง
เออ อืม
ถ้าเกิดเราทำเพราะราคาเนี่ยอันเนี้ยผมไม่สนับสนุนนะแต่เราทำเพราะว่าเราเห็นพื้นฐานธุรกิจมันดีแล้วมันมีโอกาสที่จะกลับมาเติบโตได้เนี่ยแหละ
ครับ อืม เพราะไอ้ที่เขาพูดว่าแบบเหมือนเฉลี่ยขาลงหุ้ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะ
อันนั้นคือการมองเรื่องราคามันคนละกลยุทธ์กันนะครับ
อ๋อเพราะเหมือนเรื่องราคา อ๋อแต่มันคำพูดคำเดียวกันแต่ว่ามันใช้คนละบริบทใช้คนละเหตุการณ์สถานการณ์ทำให้เรา
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
บางทีผมก็เข้าใจผิดนะเพราะว่าเฮ้ยสมมุติมันมีแบบว่า
ครับ
ผมติดดอยหุ้นอันหนึ่ง
ครับ
ทวิธีทำยังไงให้หลุดดอยเอามันราคาลง
ครับ รอราคามาลงครึ่งหนึ่งแล้วค่อยซื้อ
เราก็เฉลี่ยเฉลี่ยแบบเนี้ยทำให้ต้นทุนเราต่ำแล้วทำให้ได้ออกมาอันนั้นมันคนละเรื่องถูกไหม
ครับ ครับ ครับอันนั้นคนละเรื่องครับอันนั้นคือเราไม่ได้มองพื้นฐานธุรกิจ
อืม
พอไม่ได้มองเราอาจจะไปลงในหุ้นที่พื้นฐานไม่ดีแล้วมันลงเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้ไม่สนับสนุนให้ DCA เลยนะอันนั้น cut loss ไปเลยดีกว่าถูกไหมครับ
อันนั้นอย่าว่าแต่ซื้อเพิ่มเลย
ครับ
ขายทิ้งไปเลยถูกไหม
ขายทิ้งไปเลยดีกว่าครับแต่ถ้าเกิดเป็น ลักษณะของธุรกิจในเทรนลงหุ้นราคากำลังลง
ครับ
แต่พื้นฐานไม่ได้ลงพื้นฐานมันยังดีอยู่อันเนี้ยผมสนับสนุนให้ทยอยซื้อ
อืม อืม
ครับ
งั้นพอพูดถึงพื้นฐานกันบ่อยๆเนี่ยช่วยขยายความหนึ่งได้ไหมครับว่า
ครับ ครับ
ไอ้พื้นฐานที่คิดว่ามันยังดี
ครับ
อยู่เนี่ยแต่ในสภาวะที่เต็มไปด้วยความสับสน
ครับ ครับ
ข่าวร้าย
ครับ
มาระดมรุมเร้าปัญหาตอนนั้นก็
ครับ
เฮ้ยดูในพอร์ตเงินเราเริ่มลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ไอ้แบบเนี้ยพื้นฐานจริงๆอ่ะเราต้องดึงมายังไงเราต้องดูมันยังไง
ครับ เราต้องไปนั่งดูเรื่องเกี่ยวกับตัวธุรกิจนะครับโดยการลองไปศึกษาข้อมูลอย่าง
ค่ะ
ข้อมูลในของตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีบอกว่าธุรกิจเนี้ยทำอะไรบริษัททำอะไรลูกค้าเป็นใครรายได้มาจากไหน
ฮะ
แล้วก็ไปดูพวกงบการเงินกันต่อครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการเติบโตหรือมีแนวโน้มในการเติบโตอย่างไรบ้างซึ่ง
อืม อืม
บางทีมันอาจจะตรงข้ามกับเรื่องราคาเลย แล้วยิ่งราคาลงโอ้โห
อืม
happy มากทยอยซื้อไปเพราะเราไม่รู้ว่าจุดต่ำสุดอยู่ไหนถูกไหม
ครับ ครับ
เราก็ทยอยทยอยทยอยซื้อไปนั่นแหละคือการสะสมหุ้นนะครับแล้วเขาเรียกว่า
อืม
สะสมไว้เพื่อรออนาคตให้มันเติบโตครับ
อืมแล้วอย่างนี้สะสมสะสมไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
มันมีวันที่ขายทำกำไรไหม
อ่ะมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเรามองในเรื่องอะไรถ้าเรามองในเรื่องราคาเราก็ต้องมีจุดออกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่อง
ครับ
DCA เนี่ย ผมจะมองในเรื่องของตัวธุรกิจถ้าธุรกิจมันไม่สามารถเติบโตได้แล้วอ่ะอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเราจะขายมันยังไงอาจจะมีคู่แข่งเข้ามาที่เขาทำได้ดีกว่าอาจจะย้ายค่ายอย่างเงี้ยนะครับหรือจริงๆอาจจะขายเพราะว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการใช้เงินของเรา
ครับ อืม ครับ อ๋อใช่ขาย อืมเหมือน
ซึ่งตรงนั้นเราต้องไปจัดเรื่องการเงินกันก่อนนะ
จะไปเรียนต่อหรือจะ
ใช่ใช่ครับ
มีจะไปแต่งงานสร้างครอบครัวการศึกษาอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ ครับ ส่วนใหญ่ DCA จะเป็นการลงทุนระยะยาวซึ่งผมมักจะแนะนำให้เรื่องยามเกษียณก่อนแล้วก็มาวางเป้าหมายซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวต้องไปคุยกันเรื่องวางแผนการเงินครับ
อืม เดี๋ยวเราจะค่อยไปหัวข้อในสัปดาห์อื่นค่อยว่ากัน
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็พอจะมองเห็นภาพไปแล้วว่า
ครับ
DCA เนี่ยจริงๆแล้วต่อให้สภาวะหุ้น ราคาตลาดที่มันเป็น Side Way แบบนี้จะขึ้นหรือลงจริงๆแล้ว
ครับ
ถ้าเรายัง
ยึดมั่นในตัวธุรกิจเนี่ย
ยึด มั่นในตัวธุรกิจยึดมั่นในตัวพื้นฐานเนี่ย
ใช่ยังไงก็ซื้อได้
ไอ้ ยังไงก็ซื้อได้ถูกไหมอันนั้นมันไม่กระทบ
ได้ครับ ครับ
แต่เห็นบอกว่าวันพรุ่งนี้
ครับ
พี่ต้าจะต้องไปร่วมกับโครงการนี้ด้วยนิดนึง
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีพูดนะครับที่
ค่ะ
ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ก็คือเป็นโครงการ Invest Now นั่นแหละลงทุนวันนี้โอกาสดีสร้างได้เหมือนกันไปพูดที่ไหนครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ใช่ครับ ครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับครับช่วงเย็น
ถูกไหมครับ พี่ต้าไปพูดเรื่องอะไรครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวไปเล่าเรื่อง DCA ให้ฟังครับมาตอบคำถามเลยว่า DCA เนี่ยสามารถทำให้คนเริ่มลงทุนอย่างเร็วได้อย่างไร
อืม
ครับแล้วก็ตอบคำถามเรื่องหุ้นที่ น่าสนใจจะมีวิธีการมองยังไงบ้างนะครับ
ก็ใครนะครับที่เป็นแฟนคลับพี่ต้าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
ครับ
จริงๆพรุ่งนี้ไปติดตามไปนั่งรอ
ได้ครับ
ถือป้ายไฟรอได้เลย
<laughs> ขอบคุณครับ
ว่าพี่ต้าจะไปพูดแล้วอยากมีข้อสงสัยอะไร
ครับ
ให้ไปถามได้เลย
ได้ครับยินดีครับ
น่าแล้วสัปดาห์หน้า
ครับ
พี่ต้ายังอยู่กับเพชรอยู่
ครับ
สัปดาห์หน้าเพชรจะมาถามพี่นึงว่าพูดถึงการอันนี้เรื่องออมหุ้นแหละ
ครับ
ว่าจริงๆแล้ว เรามี concept ว่าเฮ้ยเราจะออมหุ้น
ครับ
มันเหมือนเป็นเรื่องที่ง่ายๆ
ครับ
แต่ก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันง่ายจริงไหมแต่เดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อ่าได้ครับอุบไว้ก่อนได้ครับ
นิดนึง ใช่ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับทีน่าครับ
ครับผม